คราวนี้ week นี้เรามาดูรายการศัพท์เนอร์กันอีกครั้งหนึ่งอ่าศัพท์เนอร์จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับเอาศัพท์ที่สถาปนิกพูดทั้งมีสาระและไม่มีสาระ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ แต่เป็นศัพท์ที่อยากให้รู้ไว้เพราะจริงๆเราใช้เราใช้คำพูด คือจริงๆศัพท์พวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับวงการสถาปนิกโดยตรง บางทีมันก็เกี่ยวกับวงการทั่วไปที่เขาใช้ ปัจจุบันจะมีศัพท์ค่อนข้างเยอะ ก็จะได้เผื่อมาอธิบายกันเนาะ วันนี้จะนำเสนอคำว่าปั๊วะ ปั๊วะมันคือมาจากปังอะปังแต่มันเขาหลีกเลี่ยงคำว่าปังโหปังว่ะปัง ปังมันใช้กันค่อนข้างเยอะ ปั๊วะก็คือเหมือนกับเอาคำว่าเป๊ะกับคำว่าปังอะมาคู่กันแล้วมันก็คือปั๊วะก็คืองานมันเข้าล็อกอะปั๊วะเป๊ะเชะอะโหปั๊วะว่ะปั๊วะก็คือทุกอย่างมันลงล็อกแล้วมัน smooth โอ้โหออกแบบได้ปั๊วะมากก็คือพื้นที่นี้ลงกับพื้นที่นี้โหออกแบบเก้าอี้นี้ได้ปั๊วะมากตัวจอยมันปั๊วะมากก็คือมันเข้าแล้วมัน smooth แล้วมันเป๊ะทุกอย่าง อันนี้คือภาษาไทยวันละคำนะครับ วันนี้เสนอคำว่าปั๊วะ สวัสดีครับ